วัสดีค่ะวันนี้จะมาทำปลาสามรสนะคะ ปลาสามรสของเราวันนี้ จะมาทำน้ำจิ้มก่อน น้ำตาลปี๊บ ปลาสามรสปลากระพงทอด ราดพริกน้ำปลาแล้วก็ ปลาสา สามรสแล้วก็จะมีเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะก็จะมีมะม่วงซอยก็จะมีมะม่วงซอยด้วยนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลปี๊บก่อน ไม่ต้องเคี่ยวนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บไปก่อนจ้า น้ำตาลปี๊บประมาณนี้นะคะ เอาประมาณนี้ก่อน บีซะก่อนนะคะ บีให้มันละลาย เครื่องก็ไม่มีอะไรมากมายจ้า ใส่น้ำปลาเข้าไป ใส่น้ำปลา น้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำมะขามเปียก สองช้อน เติมน้ำมะนาวนิดนึงน้ำมะนาวไม่ต้องเยอะ ใส่พอมีกลิ่น น้ำมะนาวช้อนหนึ่ง เพราะว่ามะม่วงมะม่วงซอยก็เปรี้ยวแล้ว แต่จะไม่กินมะม่วงมะม่วงซอยไม่กิน ทำกับข้าวให้สามีกินจ้า นะคะ เรามาบี้ก่อนจ้าแล้วก็มาชิมนะคะ ทำให้ละลายก่อนนะคะน้ำตาลปี๊บยังไม่ละลายจ้า ทำให้ละลายก่อนนะคะ ไม่ต้องเคี่ยวนะคะสูตรนี้นะคะ ปลาสามรส ทำให้น้ำตาลละลายก่อน เดี๋ยวมาเจอกันจ้า ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ปลาประมาณนี้ เติมน้ำมะนาวอีกนิดนึง เติมน้ำมะนาวอีกนิดนึงนะคะ รสชาติพอดีแล้วจ้ะ โอเค น้ำจิ้มของเรา น้ำจิ้มสามรสของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีเครื่องก็จะมี มะม่วงซอยหอมแดงซอยกระเทียมกระเทียมหั่นแว่น พริกขี้หนูซอยแล้วก็มีตะไคร้ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะสูตรนี้นะคะ แล้วก็มีปลากระพงแล่แล่เอาแต่เนื้อนะคะเพราะว่าจะได้ไม่เปลืองน้ำมัน ให้เขาแล่มาให้เขาแล่ให้ ก็หมักไว้ก็จะมีน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำปลานะคะสองอย่างนะคะ น้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำปลาหมักไว้นะคะหมักไว้อ่านานแล้วแหละหมักไว้ตั้งมาเช้านี้แล้ว ก็จะมาทำอ่าทำให้มันแห้งก่อนนะคะ ทำมันแห้งก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่แป้งนิดนึง เดี๋ยวจะจะจะมาใส่แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้ ใส่ไปนิดนึงนะคะ จะเอาไปทอด เราจะมาโรยแป้งนิดนึง โรยแป้งนิดนึงนะคะ โรยแป้งไปนิดนึงพอประมาณ ใส่แป้งไปนิดนึงเราจะไปทอด โรยแป้งไปประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าด้านหลัง โรยแป้งไปประมาณนี้ จะไปทอดละ โอเคทอดได้เลยจ้า ใส่น้ำมันไปนะคะ ใส่น้ำมันไปแล้ว ร้อนน้ำมันร้อนก่อนจ้า โอเคจ้าน้ำมันร้อนแล้ว ทอดด้านเนื้อก่อนนะคะ ใส่ลงไปทอด น้ำมันไม่ร้อนจัดนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจ้า มาจานเราทอดเสร็จแล้วนะคะ โอเคจะมาใส่เครื่องละ ตะไคร้ซอย ตะไคร้ซอย หอมซอยกระเทียมซอย ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ มะม่วงซอย มะม่วงซอยนะคะ พริกขี้หนูซอย โอเคจ้าเราจะมาราดน้ำจิ้มแล้วนะคะ น้ำจิ้มของเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำจิ้มอร่อยแล้วจ้ะ ปลาของเราหมักไว้ก็จะมีน้ำตาลแล้ว ก็จะมีน้ำปลาแล้วก็จะมีรสชาติแล้วนะคะ ที่ปลาที่เราหมักไว้ ทีนี้เราก็ทำซอสแล้วก็ราดลงไปจ้า ซอสราดลงไปเลยนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า จัดเสิร์ฟได้นะคะ ปลาสามรสจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ กับข้าวทำง่ายๆจ้ะ วันนี้นำเสนออาหารไทยนะคะ กินอาหารจีนมาทุกวันแล้วก็อยากจะทำอาหารไทยบ้างจ้ะ ใส่ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสามีกินไม่เผ็ดจ้ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ